ครับพี่น้อง <coughs> พ่อใหญ่หลวยมาผลิตท่อน้ำลงนะครับ ท่อน้ำลงอันนี้เป็นท่อน้ำลงของรางน้ำฝนครับพี่น้อง เพื่อจะไปติดตั้งรางน้ำฝน เมื่อเขาติดตั้งรางน้ำฝนแล้วจะต้องมีท่อน้ำลงนะครับพี่น้อง เป็นที่ระบายน้ำลง แต่ปกติแล้วทางโรงงานเพิ่นจะเฮ็ดมานะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่หลวยทำเองครับ ผลิตเองทำเองนะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เขาก็ตีสังกะสีเป็นแผ่นท่ออย่างนี้ เดี๋ยวมาประกอบกันเลยครับพี่น้อง นะครับ นี่พี่น้อง อันนี้ก็ต้องรีดจังซี่ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยครับ เดี๋ยวพี่น้องเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ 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 วิธีเฮ็ดนะครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ เสร็จละ ตัวนี้จะเป็นแท่นท่อจังซี่ครับพี่น้อง เป็นแท่นจังซี่ครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับมารีดนะครับ จากที่เป็นแผ่น เป็นแผ่นตรงๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอามารีดเป็นกลมๆ ให้มันโค้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ <coughs> ประกอบรีด เขาก็รีดไปจังซี่แหละครับพี่น้อง นะครับ รีดไปปุ๊บนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็มันจะมีล็อกของมันที่เขาตีประกอบมาแล้วนะพี่น้องเนาะ เห็นชัดบ่ครับ เดี๋ยวเพิ่มแสงแป๊บนึงนะครับ อ้าว หลังจากนั้นก็มาเกาะกันนะครับ เอาตัวนี้นะครับพี่น้อง เอาตัวนี้ เพราะว่าผมทำล็อกไว้แล้วนะครับพี่น้อง ตัวนี้มันจะเกาะกันจังซี่ครับ เกาะคองกันปั๊บ นั่น เห็นไหมครับพี่น้อง จะเข้ากันจังซี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตีนะครับ ปั๊บ นะครับ เอาใส่ตัวล็อกตัวนี้นะครับ ตีเสร็จแล้วเราก็มารีดจักหน่อยครับพี่น้อง รีดเพื่อให้มันกลมนะครับพี่น้อง มือรีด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 ตามท่อแป๊บของเขา แล้วเขาจะออกมาเป็นกลมๆลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เรียบร้อยดีไหมครับ ตะเข็บตัวนี้ก็จะเย็บเข้ากันมองแทบบ่ออกเลยครับพี่น้อง เห็นไหม เห็นเป็นรอยตะเข็บอยู่นะครับ เพราะว่าหนีบกันเข้าไปแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้คือผลิตเองทำเองนะครับ ออกไอเดียกันเองเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ถ้าไปซื้อเขาก็อันละ 10 บาทนะครับพี่น้อง อันละ 10 บาทนะครับเนี่ย แต่ถ้าทำเองก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนะครับพี่น้อง เอา เรามาประกอบกันต่อนะครับ อันนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 3 นิ้วนะครับพี่น้อง ท่อ 3 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่ครับ เขาก็เฮ็ดออกมาอีก ใส่รุ่นใหญ่ ใส่สำหรับรางหน้าหกก็ประมาณท่อ 4 นิ้วนะครับพี่น้อง อ่ะ แบบนี้เขาก็ประกอบกันจังซี่นะครับพี่น้อง รีดนะครับ แล้วก็ล็อก เข้าล็อกหากันนะครับ พอมีตัวล็อกไว้แล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับ รุ่นนี้รุ่นใหญ่นะ รูใหญ่นะครับพี่น้อง โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูเทคนิคการทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับพี่น้อง ที่เขาหล่อรีดมาเป็นกลมๆ ลักษณะนี้แล้วนะครับพี่น้อง เราก็มาใช้กรรไกรนะครับ จิบเข้าไปประมาณสักครึ่งเซนครับพี่น้องนะครับ หรือไม่ถึงครึ่งเซนดีนะครับ เพื่อจะให้ตัวนี้พับล็อกนะครับ กับตัวรางน้ำนั่นเองนะครับพี่น้อง พี่น้องก็นะครับ ทำตามได้นะครับ ตรงที่เขามาไปครับพี่น้อง เขาใส่กรรไกรมาเข้าไปประมาณสักนะครับ ไม่ถึงครึ่งเซนนะครับพี่น้อง น้อยเนาะนะครับ จากนั้นก็ก็ออกมาลักษณะนี้ครับพี่น้อง นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ก็จะออกมานะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ จะออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ จะมีบ่านะครับ จะมีบ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่รางน้ำก็สิคล้องมับลงไปในฮูรางน้ำ ก็เป็นรูทางน้ำลงทางน้ำไหลนะครับพี่น้อง อ่ะ นะครับพี่น้อง ทำกันง่ายๆ นะครับ ไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือเทคนิควิธีการทำเป็นภูมิปัญญาของคิดเองทำเองนะครับพี่น้อง แข็งแรงนะครับ ทนนะครับ อายุการใช้งาน 10 ปีขึ้นไปครับผม